อ่านะครับ ก่อนจะถอดนะครับ ต้องต้องคลายไอ้ตัว ยันโซโลลินครับ ต้องคลายมาหน่อยนึง แต่ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะลองไม่ต้องถอดออกนะ แค่คลายมาพอละ แค่นี้ก็ได้แล้วมั้ง น่าจะหลวมแล้ว เอาวางตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดู อุ้ยมันไม่ออกทำไง ไม่ออกไม่เป็นไรยกออกมาเลย มันยกไม่ได้สิ อืมโอเคได้ละ เห็นไหมครับ เห็นหมวกวาวไหม มันก็ติดอย่างนี้เนาะ มันดึงออกจากกันไม่ได้นะ จริงๆมันน่าจะดึงออกกันได้นะ เดี๋ยวผมดู ว่าดึงมันจะได้ไม่ดึงออกได้มันจะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยวตอนใส่จะใส่ไงนี่ ออกได้มันก็ใส่ได้เนาะอย่าเพิ่งห่วงมัน เอาละครับทีนี้ก็แกะ ต้องหาอะไรผ้าอะไรมายัด ไม่ได้ไม่ยัดไม่ได้ เดี๋ยวอะไรร่วงเข้าไปข้างในนี่ยุ่งเลยนี่ มันร่วงเข้าในนี่ แกะลูกเดียว แกะถึงลูกข้างในนู่นนะ ยัดยัดไว้ก่อน ดูซิว่ามันจะหล่นอะไรจะหล่นเข้าไปข้างในข้างในได้ เออหล่นตรงนี้ยังไม่มีปัญหา แต่ให้ดีเอาอะไรมาคุมคุมไว้ก็ดี แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเอาอะไรมาคุมไว้ก่อนหาอะไร ไม่มีอะไรคุมนี่ อืม เดี๋ยว อ่ะเอาตัวนี้เลย มีอ้อมมันฝั่งโน้นเลย มันก็ ไม่ได้เลย อืม อ้อมไปยัดฝั่งโน้น ยัดรูพวกนี้ไว้ก่อนอันตราย เกิดมันกลุก ล่วงลงไปในรูนี่ผมแย่เลยไม่รู้จะเอาออกไง เอาละอันนี้ผมก็จะค่อยๆแคะเอาตัวโน้นก่อนดีกว่า เห็นไหมครับเนี่ยโอ้ยไม่เห็นเนาะ มันกระดกนิดนึงเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวมันจะถอด เอาตัวนี้ออกก่อนดีกว่า มันเกะกะนิดนึง วิธีดึงไม่ทราบ อ่าถอดมา อุ้ย มันออกยาก ต้องถอดหมวกออกมาครับเดี๋ยวนี้ครับผมพักกล้องแป๊บนึงครับ ไม่ได้ครับมันเกะกะมันกล้องมันบังผมผมมองไม่เห็น